ไม่สนุกเท่าอันใหญ่
ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันหยุดยาว 3 วันนะครับ มีภารกิจพาพี่น้องสองแสบเข้ามาเที่ยวหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามากันที่มันเป็นโรงแรมเด็กครับ Balcony Courtyard นะฮะศรีราชาชลบุรี ก็มันจะเป็นโรงแรมที่รวมพวกเครื่องเล่นพวก อะไรสนุกสนุกอยู่ในโรงแรมเนี่ยครับ พอดีมีเวลาพอดีว่างพอดีก็เลยให้ลูกสาวสองคนเข้ามาเที่ยวเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันครับว่า ในโรงแรมอ่ะเขามีอะไรกิจกรรมอะไรให้เด็กๆเล่นบ้างนะครับ แล้วก็มีโซนอะไรที่น่าสนใจเล่นบ้างเนาะเดี๋ยวลองพาเด็กๆไปดูกันครับ ไป happy เลยอ่ะ ปั่นจัด
พร้อมไหมคะ
ปั่นจัด
เดี๋ยวเราจะไปกันที่ห้องนะไปเร็ว
ไปแต่งตัวกัน
มาทางนี้
รออะไรกันน่ะ
มาหลับตาเอลินหลับตาหลับตาเลยเข้ามา เอาเข้ามาเอาเอ็นตา
ไปก็ไปเลย เนี่ยแหละครับ
ไม่ถอดรองเท้า
เปิดเข้ามาในห้องก็จะเจออย่างนี้เลยครับ
ถอดกัน
มันจะเป็น Harborland ในห้องนอนเลย ให้เด็กๆได้ปลดปล่อยพลังกันอย่างเต็มที่
นี่เราถอดรองเท้ากันเถอะโอเค
ไม่น่าจะได้นอนป้าว่าคืนนี้
ไปเอาเต็มที่เลยลูกเอาถอดรองเท้ากันเลย
โดยเฉพาะไอ้ตัวน้องเนี่ยแสบสุด
ถอดรองเท้ากันเลย
ไปไป
โอ้แอร์สองตัวเลยนี่หว่า เสียวลูกตกทางนี้มากเลยอะ
ไป มั่ง
เออ
แม่อูอยู่ไหนอ่ะ
เดินรอเดินรอไม่วิ่ง หัวแตก แต่ก็ถูกนะนี่คุณพักเลยก็ยังคนออกไปตั้งเยอะนะที่คนแบบคน
พ่อกับแม่ไปเล่นสไลเดอร์ไหม
นะ
พ่อกับแม่ไปเล่นสไลเดอร์
พร้อมไหมเนี่ยเอวาพร้อมไหมเนี่ย พร้อมไหมเหรอพร้อมอ่ะได้ตัวนี้พร้อมไหมเนี่ย ตัวนี้พร้อมไหมเนี่ยเอลินพร้อมไหมลูก
ไม่พอ
โอ้โหไม่พร้อม แต่เอวาอย่าเพิ่งลูก ได้ ไปครับตรงนี้จะเป็นโซน harbor นะเป็นสวนน้ำนะครับ
เร็วได้เอาเอวาลง ได้ ลงได้
ไอ้ลูกเราไม่ขี้กลัวซะด้วย
แม่จับอยู่ เนี่ยแม่ลงได้เลยอีกท่าหนึ่ง แม่ลงได้เออ
เอวา
ลงได้ลงได้เห็นไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกาะขอบไว้เออ มาดิมา
เอวา อาตีขาปอมแปม
อย่ามาให้ป้าถ่ายรูปให้เลย
อ๋อ
ไม่ได้
เว้ย โอ้น้ำเข้าหมก
ไปเร็ว
ลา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 
ไปเล่นตรงนู้นว่ะเร็ว
โอ้
มาแล้ว มาเร็ว มาวิ่งไปตรงนี้
เอ้ยเดี๋ยวเปียกฟ้าเดี๋ยวเปียกฟ้า โอเค อ๋อเดี๋ยวเปียกฟ้าเปียกฟ้า เอวาระวังน้องค่ะระวังน้อง เอเลน เอเลน happy จัดอะ โอ้ย โอ้ย ดูดูดูก็ทำดูก็ทำ <laughs> เออดูดูก็ทำ
อ่า
โอ้ย เพลินเพลินอะเพลินอะ
เอวาลบลบ
มาแล้ว
ไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
<laughs> แม่กับลูกใครสนุกกว่ากันไม่รู้
มาวิ่ง วิ่งวิ่ง
ไป Let's go. ต่อไป
โอ้ย <laughs> happy ไหมล่ะ
2 6โอ้แม่ลงมาแล้ว
ไปเลยตรงนี้เล่นสไลเดอร์อย่างเดียวลูก
เราไปน้ำไม่ใช่
หลังจากพี่น้องสองแสบนะครับเอวาเอลินเล่นน้ำกันอย่างเหน็ดเหนื่อยเดี๋ยวจะพาไปชมโซนต่อไปไปเที่ยวโซนต่อไปไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าโรงแรมที่เนี่ยเขามีกิจกรรมให้เด็กทำเยอะมากทำทั้งวัน ถ้ามาผมแนะนำให้ประมาณสัก3 วัน 2 คืนก็กำลังดีเพราะว่าวันแรกมาเช็คเอาท์บ่าย 2ใช่ไหมเราเข้ามามันก็จะทำอะไรได้แค่แบบนิดๆหน่อยๆละแล้วก็ อีกวันหนึ่งอ่ะมันก็จะเต็มที่กว่าผมว่า3 วัน 2 คืนกำลังดีก็เดี๋ยวพาเด็กๆไปอาบน้ำก่อนเล่นน้ำกันเหนื่อยละ สภาพแต่ละคน <laughs> ไปเดี๋ยวผมพาไปดูต่อว่ามันมีโซนอะไรที่น่าสนใจอีกไปครับ เอลินมาใส่รองเท้าก่อนลูก แล้วเอวาใส่ยังรองเท้าอ่ะ โอเคครับ อันนี้มันก็จะเป็นโซน Harbor Town นะครับ ก็จะมีโซนของเล่น มีโซนอาชีพคุณหมอทำขนมทำ อาหารอะไรเงี้ยครับ โอเค โอเค เดี๋ยวลองไปดูกัน เอลินมาเอวามาลูก อะไรอ่ะ
แม่พุทธ ดูหนังกันนะไม่ อยากจะหา
อันนี้คุณหมอเอวา คุณหมอเอวาทำฟันไหมคะเนี่ย เอาแปรงฟัน แปรงใหญ่จัด
ไม่เป็นไรค่ะแต่แล้วค่ะก็พอ อีกแล้ว
มันเป็นยังไงนะลูก
มันปวดฟัน
มันปวดฟันจัด
ไม่ชอบเตียงนี้เนี่ย
เอานอนสิ แล้วให้คุณหมอเอลินก็ทำให้
นี่อาจจะดี
อ่ะ เอลินตรวจหน่อยลูก ดูดิว่าเจเจเขาเป็นอะไรแน่
คุณหมอฉันหายแล้วค่ะคุณหมอ
อ๋อ เจเจหายแล้วลูก หายไวแท้
ยังไม่หายค่ะยังไม่ได้หาย ยังไม่หาย เอ๊ะค่ะ
เอาขนมปังสังขยาค่ะ
ไม่มีค่ะ
คุณหมอเปลี่ยนอาชีพไวจัง เอายิ่งเป็นคุณหมอเลยอะ เป็นคนทำขนมปังซะแล้ว
เอาอะไรคะ
นี่ครับ อันนี้ทำขนมปัง
เมนูอะไรคะเอาเมนูอะไรคะ เอาเมนูอะไรคะ
เอาครัวซองก็ได้ลูก
ค่ะขอตั้งหน่อย
10 บาท thank you
มีพังค่ะมอเตอร์ไซค์ฉันฟัง
อ๋ออันนี้เป็น
โอเคค่ะ
คนนี้เป็นช่างซ่อมรถเหรอ
ช่างรถใช่
อ่ะเอาซ่อมซะ รำคาญไหมล่ะชุดอะ
แต่จะทำให้ แต่จะทำให้ลูกแต่แม่ทำให้
เอวาใส่แว่น
ใส่ด้วย
อ๋อเอลินซ่อมรถซะ
ตรงไหนคะ
ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ค่ะตรงนี้กับตรง รถนี้ค่ะ โอเค
ซ่อมได้ไหมล่ะ
เงี้ย ทำหน่อยค่ะ โอเคค่ะ แม่จะทำเอง ไม่ได้แม่ทำเอง ขับรถที่ ขับที่นี่เลย เอาไปเก็บซะ ที่เราไปเก็บให้ ว่าไม่ไหน
happy จัด
อย่าโดด
ดูตัวดิดูตัวอ้วนเอลินอย่าโดดในลิฟต์ ไปกินข้าวกันไปกินข้าวกันก่อน มากินข้าวเด็กอ้วน นี่จะเป็นโซนอาหารเช้านะครับ โซนอาหารเช้า เปิดให้ทานตั้งแต่ตี 5นะครับถึง 10 โมงนะครับ นี่เป็นออมเล็ตสั่งได้เลย ขออันหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่อะไรผัดเปรี้ยวหวาน อันนี้อะไรเอ่ยสปาเกตตี้ผัดขี้เมา ยำกุนเชียงหมูหยองไข่เค็ม อันนี้อะไรเอ่ย ลวกเหมือนพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขนมปังปิ้ง อันนี้เป็นโซนน้ำ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกโซนสลัดบาร์ครับ ก็มาเลือกกินกันได้เลย มีน้ำสลัด เยี่ยมไหมลูก เยี่ยมเลย
จะได้เย็น
แม่ไม่เห็นเย็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็เย็น เอาน้ำเปล่าไหม เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำเปล่าให้คนละแก้วอย่าเล่น
สวัสดีเช้าวันที่2นะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่โรงแรมนะครับ Balcony Courtyard Sriracha ชลบุรีเหมือนเดิม ก็เช้าวันนี้ ทางโรงแรมเขามีอาหารบริการนะครับสำหรับแขกแล้วก็พ่อแม่ลูกที่มาเข้าพักนะครับ เปิดให้บริการตี 5นะครับ ถึงประมาณ 10 โมงก็พาลูกพาหลานลงมากินข้าวกันครับ ส่วนกับข้าวก็เหมือนที่ผมถ่าย insert มาให้ดูแล้ว มันก็จะมีประมาณนี้แหละ พาเด็กๆเขาไปกินข้าวกันก่อนนะครับ เติมพลังกันก่อน ก่อนที่จะพาไปเล่นกิจกรรมอย่างอื่น โอเคไหมโอเคไหมเอวา ไปกินข้าวกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามีโซนไหนน่าไป
มาไหม โอเค
ไปแล้วเอาโบกมือ bye bye กล้องหน่อยจ้า
โอ้ย
<laughs> จะอ้วกจะอ้วก บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบ ขอบคุณมากครับ อาการมันเป็นยังไงเมื่อกี้ไวกิ้งไม่ไหว
โมใหญ่ขึ้นมา ไม่ไหวไม่ไหว
โคตรกากเลยเอวาเอวากากมาก เอวาอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอยู่นู่นเหรอ
เอวากำลังไปลงอุโมงค์
แม่ช่วยหนูด้วย
อ่ะเล่นไปสิลูก
เดี๋ยวไปดูไอตัวเล็ก ดูเอลิน
แม่ช่วยหนูหน่อย
ป๊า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 เดี๋ยวเราไปรอถ่ายตรงอุโมงค์นะ
ได้เลยเดี๋ยวดูไอตัวเล็กตักทราย
เอวาจับตีนเองจับที่เชือก ไป
อ้วนเอาป่ะอ้วนเอาไหม
อันหนูเล่นใช้หนูโต
เอวาเอาอันนี้ดิขึ้นไป
ได้
นี่หนูขึ้นบันไดดิ
ชนะ มันต้องชนะโอเค
ค่อยๆขึ้นไปเอวา
ค่อยๆขึ้นมาลูก
หนูขึ้นบันไดค่ะแม่ มันเมียนบันนะ
นี่ไงสไลเดอร์นี่อันนี้ก่อนไง
ชนะ
ทำไม่ดีนะลูกล่วงนะ
ไปไปนี่ไป
โอ้ยสไลเดอร์หูยักษ์
เอาปะไปเดี๋ยวแม่พาไป
ไปป่ะไปดิ จะรอดไหมอ่ะ
ทำได้ไปเร็วๆค่อยๆค่อยๆจับเชือกแล้วก้าวขาขึ้นไป ไปขึ้นไป ยังไม่สะดวกรับตอนนี้
<laughs> เอาแม่ลงมาด้วย เอวาแอมแม่ โอ้สไลเดอร์แตก
สไลเดอร์เครื่อง
เอวาไปเล่นไวกิ้งกันก่อน
นี้
มานี่มา
เอลินมาลูก เอลินทำอะไรลูก
ช่วยเลยค่ะ
คืออะไร คืออะไรดูดิ
นี่
นั่นไหน
นะคะ พาเพิ่มโต
อืม
ไป ขอไปดูน้องโอม เพมันมีอันนั้นด้วย
นี่ลงไปข้างล่างไหม นี่ แต่ว่ามันมีทางลงไปข้างล่างด้วยนะไปกับแม่ว่า
โอ้นี่คนน้อง ทำอะไรครับ เอดินทำอะไรครับ เอดินทำอะไรลูก
สวัสดีค่ะ
คืออะไร คืออะไรดูดิ
นี่
อันไหน มาแล้วครับ ความบันเทิงกำลังจะเกิดขึ้น
ไม่เดินได้เดินได้แม่จับเอวาลง เดินมาเดินมาเดินได้
มาดิลูกมาดิ
โอไปขึ้นไป
มันไม่น่ากลัว
สีเขียวสีเขียว แม่นี่นะบอลนั่นน่ะทุกคนเลยนี่นะบอลนั่นน่ะ เนี่ยเราขึ้นเจ็บตัวล้อแล้วเนี่ยระบา
อ๋อลาวามันร้อนใช่ไหม
อ๋อ มันร้อน
อ๋อ
อันนี้เร็วอันนี้ไม่ร้อน
นี่ไปลงอันนี้ดีกว่านี่ลงอันนี้สไลเดอร์ลงกับแม่ไหม
โอ้โห เอวายอาบน้องลูกเอวายอาบน้อง โอ้
เอาใหม่ ไปโอ้ไม่ไหว
เอามาเอามาเอามา อ่ะ
ไปไปไป
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะลูก
น้ำทะเลไป
มาลงตัวพี่เขา
เอวาทำอะไรลูก โอ้โหระวังระวังระวัง ป้าช่วย ป้าช่วย อ๋อ ไอ้วะแบ่งน้องมั่ง <laughs> ขาไม่มีแรง โอ้โหเจียวจ้าวเจียวจ้าวไปหมดเลยครับบอกเลยว่าเจียวจ้าว
แม่มีใส่ไปด้วย
ไหนเด็กๆใครไปเล่นน้ำไหนว่ามาสิใครจะไปเล่นน้ำ
หนูจ้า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 
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
หนูเล่นจ้าหนู
<laughs> โอ้ยนินจา
เอวาเล่นละ
ไปไปไปเดี๋ยวพาไปปล่อยพลังปลาลูกปลาเต็มตัวมาชุดมา เออเดี๋ยวปลาลบไป ไหนใครจะไปเล่นน้ำ เอวาเหรอ
ลงมา ค่อยเดินนะเอวาหัวแตกนะมาเกาะเอวแม่
มาเล่นน้ำยามเย็นกันอีกแล้วไปวาเดินมาข้างล่างลูก อะไรนะ ไปดิ
ผ่านดิ ผ่านเลย
เล่นน้ำรอบสอง ไปสิไปสิ ไปแล้ว
ดู นี่ทำอะไร
<laughs> ทำอะไรอ่ะ เออ อ่า
ไม่ให้ขึ้นไปเล่นดิเดี๋ยวแม่รอ เอวาเล่นก่อนเลยเดี๋ยวแม่ขึ้นไป
ส่งดาเลยหน่อย
เดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าเช็ดตัวอยู่
คนไหนอะแม่อยู่ไหน
<laughs> เอเลนแม่ไปเอาโทรศัพท์ แม่ไปเอาโทรศัพท์
ไปเล่นกับพี่นาไปเล่นเลยลูก แม่
เลยค่ะพร้อมไหม
โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับก็ตอนเช้าก็พาเขาไปทำกิจกรรมนะที่ Mini Harborland แล้วก็พอตกเย็นมาก็พาเขามาเล่นน้ำอีกรอบนึงครับก่อนที่พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว ก็คือส่วนมากครอบครัวผมก็จะอย่างเงี้ยแหละครับก็จะประมาณนี้เราไม่ค่อยได้มีเวลาให้เขามาเท่าไหร่ครับนานๆก็จะพาเขามาทีก็แนะนำนะครับพาลูกมาเที่ยวบ้างสนใจเขาบ้างมีเวลาให้เขาบ้างนะครับอย่ามัวทำแต่งานเนาะขอให้ทุกคนทุกครอบครัวมีความสุขนะครับพาลูกๆเด็กๆมาเล่นด้วยกันทุกวันบ่อยๆนะครับ